ครับท่านผู้ชมฮะช่วงเศรษฐกิจแบบนี้หลายคนอยากจะหาอาชีพเสริม
ครับ
แต่คนที่จะทำอาชีพได้เนี่ยก็ต้องมีทักษะนะครับ เพราะฉะนั้นข่าวนี้ท่านผู้ชมฟังดีๆเลยนะฮะเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสร้างอาชีพด้วยตัวคุณเองนะครับกับโรงเรียนฝึกอาชีพกทมฮะชื่อนี้ได้ยินมานานแล้วนะครับ หลายคนก็เคยไปเรียนหลักสูตรต่างๆนะฮะเพราะว่าออกมาก็ประกอบอาชีพกันได้อย่างจริงจังล่าสุดฮะเมื่อวานนี้เองครับทางกทมเนี่ยเขาเปิดโรงเรียนฝึกอาชีพแห่งใหม่อยู่ที่เขตประเวศต้องบอกว่าใหญ่ทันสมัยนะฮะแล้วก็พร้อมเปิดสอนทั้งหมด
อืม
สิบเก้า วิชาสร้างอาชีพ
ครับ
นี่นะฮะท่านพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านไปเป็นประธานเปิดโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครอยู่ที่ประเวศนะครับท่านผู้ว่าท่านมีนโยบายให้ตั้งโรงเรียนฝึกอาชีพให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ในกรุงเทพมหานครครับก็เลยมอบหมายให้สำนักพัฒนาสังคมเนี่ยไปสำรวจพื้นที่ที่เป็นกรรมสิทธิ์ของกทมอยู่แล้วนะฮะ
อืม
ซึ่งเป็นที่ดินว่างเปล่าอยู่ในซอยเฉลิมพระเกียรติ สามสิบเก้าทับสอง เขตประเวศนะครับเนื้อที่ สี่ ไร่ สาม งาน ห้าสิบสอง ตารางวาเนี่ย และที่สำคัญนะท่านผู้ชมบริษัทเอกชนเขาเล็งเห็นความสำคัญในการตั้งโรงเรียนฝึกอาชีพเพราะว่าเป็นการเปิดโอกาสทางการศึกษานะให้คนทั่วไปเนี่ยสามารถเข้ามาเรียนได้นะครับ บริษัทเอกชนเขาเลยสนับสนุนทุนการก่อสร้างโดยการก่อสร้างเนี่ยไม่ได้ใช้งบของกทมเลยนะฮะ
อืม
โอ้ยอดเยี่ยมมากเลยนะฮะโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครเขตประเวศเนี่ยพร้อมเปิดการเรียนการสอนภาคเรียนที่หนึ่ง
ครับ
สิบเจ็ด พฤษภาคม หกสี่ เดือนหน้านะครับท่านผู้ชมฮะโดยจะเปิดสอนทั้งหมด สิบเก้า วิชายกตัวอย่างครับ
โอ้โฮ
จัดดอกไม้เพื่ออาชีพผลิตสื่อภาพยนตร์ระบบดิจิทัลบาริสต้าก็ได้
อืม อืม
นะฮะหรือว่าจะเป็นอาหารนานาชาติโซลาร์เซลล์นี่ก็มีเหมือนกันนะครับมีทั้งหลักสูตรระยะสั้น สี่สิบแปด ชั่วโมงถ้าระยะยาวเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง สองร้อย ชั่วโมงค่าสมัครเรียนเนี่ยเริ่มต้น
อืม
หนึ่งร้อยห้า บาทเท่านั้นเอง
โอ้โฮถูกมาก
ถูกมากดูฮะท่านผู้ชม
หนึ่งร้อยห้าบาท
คือใหญ่แล้วก็ครบครันจริงๆนะครับมีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้สูงอายุผู้พิการนะฮะอย่างเช่นห้องน้ำลิฟต์ทางลาดและในอนาคตเนี่ยโรงเรียนฝึกอาชีพแห่งนี้จะเป็นทั้งสถานที่ฝึกอาชีพเป็นสถานที่สอนทำการเกษตรเมืองแล้วก็เป็นตลาดนัดสีเขียวทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์นะก็จะนำสินค้าจาก
ครับ อืม
Bangkok Brand นะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของกรุงเทพมหานครเนี่ยมาจัดจำหน่ายที่นี่ด้วยนะฮะ
ครับ อืม อา นะครับ ก็มีคุณสมบัติสำหรับผู้ที่จะสมัครเรียนด้วยนะครับผม
อืมนะฮะมีเสียงสัมภาษณ์
อ๋อครับ
นะครับเดี๋ยวฟังเสียงสัมภาษณ์กันก่อนครับ
มีผู้ที่สนใจมาสมัครเรียนตั้งแต่เปิดถึงวันที่เก้าวันนี้เก้าวันเนี่ย มีคนมาสมัครแล้ว หนึ่งพันสามร้อย คนเศษนะครับยังเหลืออีกบางหลักสูตรใน ยี่สิบสี่ หลักสูตรบางหลักสูตรก็เต็มแล้ว แต่เราเราจะมีทั้งภาคระยะสั้นวันสองวันก็มีแล้วก็เป็นเป็นหลักสูตรสามเดือนก็มีนะครับมันจะมีทั้งภาคเช้าภาคบ่ายภาคกลางคืนแล้วก็หลักสูตรเสาร์อาทิตย์ ในในส่วนระยะสั้นยังไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในส่วนระยะระยะยาวก็เสีย ค่าใช้จ่ายหนึ่งร้อยห้าบาท ต่อ ต่อหลักสูตร สองร้อย ชั่วโมงเนี่ย ชั่วโมงหนึ่งประมาณ ห้าสิบสาม ตังค์ถูกมาก เชื่อว่าตรงนี้พี่น้องประชาชนซึ่งคนไร้อาชีพต่างๆ คนตกงานหรือคนอยากจะเรียนเสริม เด็ก คนวัยทำงานหรือคนสูงอายุอยู่บ้านเหงาก็มาเรียนได้ สามารถจะเอาไปใช้ในตัวเองได้ด้วย ใช้ที่บ้านได้ ช่วงนี้คนตกงานเยอะไง เรามี ครูบาอาจารย์ซึ่ง มีความเชี่ยวชาญแต่ละด้านแต่ละด้านนำมาสอนให้นะครับ ทางกรุงเทพมหานครได้จัดมาให้ ครับ
คุณสมบัตินะฮะใครที่อยากจะเรียนเนี่ยคือเอาหลักๆแล้วกันอายุไม่ต่ำกว่า
ครับ
สิบสี่ ปีนะฮะแล้วก็สุขภาพดีไม่ได้เป็นโรคติดต่อนะครับใครที่สนใจนะครับท่านผู้ชมฮะ
อืม
สามารถสอบถามได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม สอง สอง หนึ่ง สอง สี่ เก้า หรือว่า
ครับ
จะสมัครเรียนออนไลน์ได้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ็ม เอ เทรนนิ่ง ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ครับ
ครับ